เป็นไงบ้างคะหนึ่งปี หลังจากทำเสร็จนะวันนั้น
ถ้าหลังทำทันทีเลย รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันขึ้นไปเลยสามสี่เดือนเลย คือมันยิ่งแบบ
หดขึ้นผิวมันหด
หดขึ้นฟูขึ้นสวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็มาทำ Thermage FLX เป็นครั้งที่สองนะคะ แก้มเนี่ยกระชับขึ้นเยอะมาก
Thermage FLX นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะหัวคลิปสีม่วงเนี่ยเป็นหัวที่ใช้ในการรักษาเรื่องของความหย่อนคล้อย ผิวหลวม ผิวไม่กระชับ ไขมันเยอะบริเวณใบหน้า และลำคอเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ผิวมันจะมีความหดกระชับมากขึ้นเนาะเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่งไขมันตรงเนี้ยเบาตัวลงค่อนข้างเยอะเลย เรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ผลดีเช่นกัน ก็อยากจะแนะนำในส่วนของการเตรียมพร้อมนะคะ ว่าถ้าสมมติเรามีอีเวนต์สำคัญต้องใช้หน้า Thermage เนี่ยแนะนำให้ทำอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนถึงวันงานนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของหน้าหย่อนผิวหลวม ไม่กระชับ ไขมันเยอะ แก้ม เหนียงใต้ตา หรือส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องการกำจัดออกนะคะ สามารถใช้ Thermage FLX ตัวนี้นะคะ ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ